สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการจับไพ่กับ Dr Thames Tarot card นะครับ รายการที่จะให้แนวทางการดำเนินชีวิตของทุกๆคนที่เกิดในราศีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นราศีมังกรนะครับ กุมเมษแล้วแต่เลยนะฮะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูกติกากันครับว่าแต่ละราศีนั้นเกิดในวันเวลาใด
โอเค
นะครับ แล้วก็ในในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับนะก็เป็นการไลฟ์สดครั้งสุดท้ายของปีหกหก
หกห้า
สองพันห้าร้อยสิบห้าแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็จะเป็นการพยากรณ์ของปีใหม่เลยนะฮะก็เป็นของปีหกหก
ปีใหม่ เดือนมกราครับผม
มกราคมหกหกนะครับ แล้วผู้ที่จะให้แนวทางการดำเนินชีวิตตลอดเดือนมกราปีหกหกต้องเป็น Dr Thames ครับ สวัสดีครับดรเทมคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับอาจารย์
บ
สิ่งแรกผมก็ต้องพูดก่อนนะครับ
ฮะ
ผม Merry Christmas and Happy New Year นะครับ
อ่า
เทปนี้ก็จะเป็นเทปเกี่ยวกับการทำนายดวงนะครับ ของเดือนมกราคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับผม เราจะเริ่มจากราศีมังกรก่อนละกันนะครับอาจารย์
มังกรเลยนะฮะครับ
เป็นสำหรับคนที่เกิดนะครับ ที่เราใช้ไพ่ยิปซีนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะครับ เราจะนับ period ตามนี้ละกันนะครับผมไม่ได้นับเป็นแบบไทย
นะก็นับตาม นับตามแบบของที่ที่อินเตอร์เขาทำกัน
แบบ international นะครับ นะครับ
นะฮะแล้วก็ตามกติกาก็คือคนที่เกิดราศีมังกรก็ถามเข้ามาเลยครับว่า
อ่าได้เลย
อยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราจะให้ถามสองสามเรื่อง
อ่าหรือว่า ได้
นะฮะ
หรือว่าเป็นราศีอื่นนะครับ สามารถพิมพ์คำถามไว้นะครับ แล้วก็รอรับชมนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะร่วมตั้งคำถามไปพร้อมๆกันเป็นตัวแทนของชาวราศีนั้นๆนะครับ
ดูไปด้วยกัน อ่าดูไปด้วยกันดูไปด้วยกัน
นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับผม
อ้าว
ต้อนรับปี สองห้าหกหก นะครับเริ่มศักราชใหม่ของเดือนมกราคม
อ่า เขาบอกกระต่ายกระต่ายครั้งนี้จะซุกซนหรือจะดุดัน
ของราศีมังกร อ่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเดี๋ยวดูซิดูซิ
ว่าต้นปีว่าคุณจะเฮงจะปัง หรือคุณจะมีแนวทางอะไรในการดำเนินชีวิต
ครับ
ในช่วงของต้นปีนะครับ
นะครับอ่าเริ่มต้นนะครับวิธีการง่ายมากเลยครับกับ
อ่ะ
Dr Thames ท่านผู้ชมไม่ต้องมาจับไพ่อะไรเลยนะครับส่งกระแสจิตอย่างเดียว
ใช้จิตสื่อ อืม
มาที่ Dr Thames นะครับสำหรับคนราศีมังกรนะครับ
โอเคครับ ชาวราศีมังกรนะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะพูดว่าตลอดเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีมังกรต้องเจออะไรบ้าง จะเฮงเปล่า หรือว่างานโปรเจกต์ที่คุณทำมันจะเป็นยังไงบ้าง เราแล้วเรามาดูกันนะครับ
ฮะ ครับอ่า
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรครับ
ครับในขั้นต้นเราก็จะดูพื้นดวงก่อนนะครับโดย Dr Thames จะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมดสิบใบนะครับ
อ่ามาดูกันนะครับอาจารย์
นะแหมคุณโชติกานี่เกิดวันที่สิบห้าธันวาเนาะราศีพิจิกสุดท้ายเลยเนี่ย
ราศีธนู
<laughs> นะ ราศีธนูสุดท้ายของวันนี้เลย
ธนู สุดท้าย
นะต้องนั่งดูกับเราไปจนจบเลยนะนะฮะประมาณสองชั่วโมง นะครบแล้วนะครับอ่าทั้งหมดสิบใบพื้นดวงคนราศีมังกร
อ่าชาวราศีมังกรนะครับจะเด่นในเรื่องของคำว่าครอบครัวอย่างมากเลย เรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าการสร้างครอบครัวหรือเรื่องของคนในครอบครัว
อืม
อาจจะมีความเป็นปึกแผ่นหรือมีเรื่องราวของคนในครอบครัวที่คุณจะต้องคิด เดือนมกราคมคุณอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ไปเจอคนในครอบครัวหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ครับ อ้าวมกราเริ่มต้นเนี่ยครอบครัวดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะ
นะครับ ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
อ่าครับ
ถือว่าเรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคนในครอบครัวไม่ว่าคุณกำลังจะสร้างเขาเรียกว่าอะไร
สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจหรือคำว่าครอบครัวจะดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม
อ่า รูปใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีลูกได้ใช่ไหม
คำว่าลูกใช่อาจารย์
อ๋อ
หมายถึงว่าสำหรับบางท่านนะคนที่จะมีลูกในช่วงเดือนนี้ก็
เดือนมกเดือนมกราคม
ถือว่าดีเหมือนกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม
อ่า อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณก็จะได้
ครับ
ใช้ความหมายคือเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังรอ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ทุกเรื่องเลย
ยอดขายโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณกำลังรออยู่คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จอย่างแน่นอน
อ่า โบนัสไงโบนัส
ใช่อ่าอาจจะได้โบนัส
<laughs> เพราะว่าทั้งปีไม่ดีไงอ๋อปีไม่ดี
คิดว่าตอนแรกคิดว่า คุณ คุณอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะได้นะครับไม่ว่าเรื่องงานด้วยนะครับอาจจะเรื่องงานด้วย
อ่า อ่าครับ ครับ
นะครับ ช่วงนี้คุณลุยคุณสู้นิดหนึ่งเนาะสไตล์ตำรวจทหารสำหรับบางท่านชาวราศีมังกรเหมือนคุณกำลังรอตำแหน่งหรือคำสั่งประกาศอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้เพราะไพ่ใบนี้คือสไตล์ตำรวจทหาร
ครับ ครับ
พร้อมลุยพร้อมปะทะใช้คำนี้เลย
หมายความว่าให้ลุยก่อน
นะครับ
นะ
คือลุยก่อนไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไร
ลุยไปก่อนลุยไปก่อน
แต่ถ้าพอไพ่ใบนี้พูดถึงตำรวจทหารด้วยอาจจะหมายถึงว่าเดือนมกราคมอาจจะมีข่าวสำหรับชาวราศีมังกรของเรื่องตำแหน่งของตำรวจทหารก็เกิดขึ้นได้
อื
ใช้คำนี้คุณตอนแรกคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้หรือที่ที่ที่คุณเล็งเล็งไว้อะตอนแรกคิดว่าคู่แข่งมันค่อนข้างสูงแต่สุดท้ายกลับกลายว่าคุณอาจจะได้ก็เกิดขึ้นได้
ม อาจจะไปเข้าตานาทีสุดท้าย
อาจจะสวอปเปลี่ยนชื่อนาทีสุดท้ายก็เกิดขึ้นได้
อ่า <laughs> ครับ
นะครับผมและที่สำคัญคือช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องคิดหนักอาจจะคิดหนักกังวลใจมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องคิดนะครับผมและคุณจะมีเรื่องลังเลใจอะไรบางอย่างไม่ว่าคุณจะเลือกซ้ายหรือคุณจะเลือกขวาอะไรยังไงนะครับ
ครับ ฮะ เหมาะสมมากสำหรับการเป็นเดือนที่หนึ่งของของปีนะต้องต้องลังเลนิดหน่อย
อ่าเป็นเรื่องของเริ่มต้น ว่าจะเลือกซ้ายหรือจะเลือกขวาดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือความรักหรือเรื่องของการจะซื้ออะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างของต้นปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับตำแหน่งคนรักนะครับในไพ่ตำแหน่งนี้ ปัญหารอบรอบด้าน ถ้าคุณมีคู่หมายถึงว่าปัญหาเกี่ยวกับคู่ของคุณอาจจะมีปัญหารอบด้านเกิดจากคนอื่นทำให้คู่ของคุณต้องคิดหนักกังวลใจใช้คำนี้แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็ตัวคุณเองนั่นแหละที่เจอปัญหารอบด้านทำให้ต้องคิดต้องแก้ครับอาจารย์
ครับ อืม ครับ
นะครับ
แปลว่าเรื่องคู่นี่เรื่องเยอะ
อ่ะจริง
นะ
จริงนะครับ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือ The Devil อันนี้ผมจะพูดถึงในลักษณะที่ว่าปัญหานะ มันยังพูดถึงคำว่าสี dark สีเทา หวยหุ้นหรือใครที่ทำเป็นสีเทา คุณจะเจอปัญหา ผมจะบอกเลยว่าคุณจะมีปัญหาสำหรับชาวราศีมังกร
มันเป็นช่วงงานเฉลิมฉลองปีใหม่กินเหล้าอะไรเกี่ยวไหม
ก็ด้วยเพราะว่าไพ่ใบนี้มันพูดถึงสถานที่อบายมุข
อ๋อ ครับ
อโคจร
ต้องระวังพิเศษ
นะครับ ต้องอาจจะนำปัญหามาให้กับชาวราศีมังกร
เมาห้ามขับ
อ่าเมาห้ามขับ
อ่า
หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องมีราวในกับในย่านอะไรในลักษณะนี้ได้ อันนี้ใช่ใช้คำนี้เลย
เอ่อไม่พอใจอย่าเสียงดัง
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่องได้
และปัญหาคำว่ารักซ้อนก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน
อ๋อ
ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ในไพ่มิต
มีหน้าคู่ถึงปวดหัวหน่อย
The Devil ขึ้นนะครับ และทีนี้แต่สุดท้ายคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องอื่น Act of Cup เนี่ย มันจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่าง หรืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นทำให้คุณแบบไม่คิดว่ามันจะดีแต่สุดท้ายคือมันก็จะได้
ข่าวดีเนี่ยนะครับ ข่าวดีนะท่านผู้ชม มันเนี่ยข่าวดีเนี่ยมันสร้างโอกาสนะ
อ่ะ มันสร้างโอกาสอะไรบางอย่างให้กับชีวิต
อ่าข่าวดีมันจะสามารถสร้างโอกาสได้ ถ้าเกิดคุณได้รับข่าวดีมา แต่ถ้าคุณมีศักยภาพคุณก็จะได้โอกาส แต่ถ้าคุณไม่มีศักยภาพ
ถูกต้อง
มันก็เป็นเรื่องข่าวดีเฉยๆ ผ่านแล้วผ่านเลยนะฮะ
ใช่
ต้องหมั่นสร้างศักยภาพ จะปีใหม่แล้วต้องพัฒนาตัวเองเยอะๆนะครับ เพราะดวงคุณจะมีข่าวดี
อ่าใช่
อ่า
ถูกต้อง แล้วทีนี้นะครับ มันมีไพ่ The Chariot หมายถึงว่าไพ่ต่างประเทศต่างชาติ
ครับ
ความหมายคือก็ อ่า ค้าขายนำเข้าส่งออก
ก็ปีใหม่แล้วไงตอนนี้เดินทางได้แล้ว
อาจจะต้องมีการเดินทางกันเยอะมากเลย ไม่แน่ชาวราศีมังกรเนี่ย อาจจะไปต่างประเทศกันนะ
ดรเทมนี่ไงคนจีนเขาปลดโควิดแล้วไง
ช่วงเนี้ย แต่ว่าโควิดก็ยังเขายังไม่ได้ปล่อยนะอาจารย์ยังยังไม่ขนาดนั้นนะ
เขาเขาผ่อนคลายครึ่งหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้การค้ามันขยับตัวมากขึ้นก็ได้
แต่การค้าก็ต้องระวังด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า โรคภัยเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะมีข่าวดี
แต่จะมีข่าวดี จะมีข่าวดีไง
นะครับ
อ่า เผื่อไว้ เผื่อไว้
สำหรับชาวราศีมังกร อาจจะตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งเป็นราชินีนักวางแผนบริหารจัดการอะไรบางอย่าง
ครับ
หรือไม่ก็ผู้หญิงที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณอาจจะหัวหน้า
ครับ
คุณแม่ ภรรยา หรือใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่ช่วยบริหารจัดการหรือวางแผนให้กับชีวิตในช่วงเดือนมกราคมของชาวราศีมังกรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับ อ่ะ
มาเจาะลึกกันสักเรื่องหนึ่ง
เรามาเจาะลึกกันนะครับ ทีนี้คือเราสามารถที่จะเจาะลึกได้ว่าเรื่องอะไรที่อยากรู้ อันนี้จากทาง Facebook นะครับ เรื่องเงิน
อ๋อ
เรื่องงานใหม่
อ้าว
โอเค
เงินกับงาน เงินนะ เรื่องเงินนะฮะแล้วก็
ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็เรื่องงาน
แล้วเรื่องงานว่าจะได้ไหมอ่ะ เอาเรื่องเงินก่อนนะครับอาจารย์
แหมแต่เขาเป็นเจ้าของราศีนะ
อ่า
อีกคำถามหนึ่งแล้วกัน เรื่องคู่
อ่า ได้ครับ
อ่านะครับ
สำหรับคนที่เป็นชาวราศีมังกร ถ้าคนโสดว่าจะได้คู่ไหม หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะแก้ไขได้ไหม หรือว่าต้องระวังอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืม ฮะ
อ่ะ เรามาดูเรื่องของการเงินก่อน การเงินนะครับ ชาวราศีมังกรตั้งจิตไปพร้อมกันนะว่า เดือนมกราคมต้นปี สองห้าหกหก ปีกระต่ายเนี่ย การเงินคุณจะรุ่งหรือว่าจะร่วง เรามาดูกันนะครับ
อ่าจะปังหรือจะแป๋ว นะฮะในการเจาะลึกนะครับดรเทมจะเลือกไพ่ทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ นะฮะจะดูว่ามันมีโอกาสดีโอกาสไม่ดียังไงนะครับต้องระมัดระวังอะไรไหมหรือว่าให้เตรียมรอรับเงินเลย นะได้แล้วนะครับใบสุดท้ายเจ็ดใบครบแล้วครับ นะครับคุณโชติกาครับ ดวงพิชัยสงครามนั้นจะเป็นการทายแบบลัคนาราศีไทยนะฮะ
อือฮึ
นะครับส่วนของดรเทมเนี่ยจะเป็นแบบ
ไพ่สี่
ยุโรปเป็นแบบยุโรปนะครับก็จะใช้วิธีการดูวันไม่เหมือนกันนะครับครับ
อืม ถามเรื่องเงินไพ่เงินบนหัวก็มาทันที
ถามเรื่องเงิน อ่า
ชาวราศีมังกรนะครับสำหรับบางท่านนะครับในช่วงนี้คุณอาจจะคิดเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าเงินในการลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างรวมทั้งการกู้ยืมครับอาจารย์
อืม
สำหรับบางท่านนะครับที่จะต้องคิดเรื่องการกู้ยืมซื้ออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าบ้านหรือรถหรือบริการหรือการจัดการอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์รวมทั้งว่าการกำลังรอเงินกู้ยืมอะไรบางอย่างว่าจะได้สำลิดผลไหมใช้คำนี้อย่าพึ่งครับอาจารย์มันยังมีอีก
เราได้ไหม อ่า
มันยังไม่จบอีกเพราะว่าปัญหาของคุณนะเรื่องของการเงินนะบางครั้งไม่ใช่ปัญหาจะเกิดจากตัวคุณเองนะชาวราศีมังกร
ครับ
ปัญหาเกิดจากคนอื่นคนรอบด้านคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อน
แปลว่าจะกู้เพื่อคนรอบข้าง
ด้วยใช้คำนี้เลยบางครั้งมันไม่ใช่ปัญหาของของของคุณเลยแต่คุณจะต้องมาแก้ไขใช้คำนี้ได้เลย
อืม ครับ
นะครับเนี่ย เรื่องการเงินนี่ไพ่ตำรวจทหารก็มาอีกแล้วต้องลุยต้องสู้ต้องลุยอะไรบางอย่างใช้คำคำนี้เลยนะครับ
ไฟเนาะ เตรียมเอกสารเยอะสิ
เตรียม ไม่ไม่หลายสิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ คุณต้องมีการเดินทางตลอด
อืม
หมายถึงว่าต้องติดต่อประสานงานหรือไปหาเงินรวมทางไพ่ใบนี้มันพูดถึงอาชีพที่เป็นเซลล์ก็เกิดขึ้นได้เป็นม้า
อ๋อ
The Knight of Wands นะครับเป็นม้าที่กระโดดนะครับถือไม้ด้วยความหมายคือคุณไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ช่วงมกราคุณอาจจะต้องมีการเดินทางหรือการหาเงินอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับแต่มันมีอยู่ไพ่ใบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินถ้า concern เนี่ยในเรื่องนี้ The High Priestess ถ้าผมพูดตามหลักเลยก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยอยู่
อืม
คุณเคารพบูชาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของคุณ ท่านนะคอยช่วยดูช่วยปกปักรักษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศหรืออะไรก็ตามที่คุณนับถืออยู่พญานาค whatever นะครับ ท้าวเวสสุวรรณอะไรก็ตาม เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหนทางทุกอย่างเรื่องการเงินเดี๋ยวมันจะแก้ไขได้เพราะว่ามีไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบปิดท้าย
ครับ
Three of Cups Three of Cups นี่คือเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จสุดท้ายแล้วเรื่องการเงินของคุณที่คิดว่าเหมือนมันจะไม่ได้เหมือนคิดว่ามันจะยากต้องลุยต้องสู้ต้องมีการเดินทางต้องคิดเรื่องเตรียมเอกสารวุ่นวายปัญหาปัญหาของคนอื่นสุดท้ายแล้วคุณก็จะแก้ไขได้ครับเรื่องของการเงิน
อืม อ๋อปลอดภัยไปแล้วปลอดภัยนะ
ปลอดภัยนะครับก็ถือก็ถือว่าโอเคอาจารย์
ขึ้นมาลุ้นแทบตายนะลุ้นแทบตาย
ตอนแรกมันลุ้นมากมันมีแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะต้องไล่ story ก่อนว่ามันต้องเจออะไรยังไงบ้างแต่สุดท้ายแล้วปัญหานี้มันจะแก้ไขได้
แม่เหมือนกับในพื้นดวงเลยนะว่าจะได้ข่าวดีไง
อาจจะได้ข่าวดีแสดงว่าในสิ่งที่คุณกำลังเจอและที่สำคัญมันย้ำอีกไพ่ตำรวจทหาร
อ่า
ผมขอย้ำอีกรอบเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นถึงสองรอบสำหรับชาวราศีมังกรตำรวจทหารนะคุณอาจจะมีข่าวดีเพราะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
แปลว่า อ่า
ใช้คำนี้เลยนะครับ การโยกย้ายหรือว่าการขึ้นตำแหน่งอาจจะมีข่าวดีสำหรับชาวราศีมังกร ก็แล้วกันขอแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผมอ้าวเรื่อง เรื่องเงินไปแล้วมาดูเรื่องงานหน่อย
อ่ะมาดูเรื่องงาน
นะฮะ
ไม่ว่าคุณจะงานที่ทำปัจจุบัน
ถ้าไพ่ทหารตำรวจตำรวจทหารขึ้นมาอีกล่ะ
เอางั้นคุณก็อาจจะได้แบบงานหรือตำแหน่งอะไรที่มันปังขึ้น
อื
ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
ม หวัง
เรามาดูกันว่า ชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องงานเนี่ยสำหรับคนที่กำลังรองาน หรือคนที่ทำงานอยู่ณปัจจุบันแล้วมันเป็นยังไงบ้างให้ไพ่เป็นคนบอก
หวังแล้วสำเร็จผลนะฮะหวังแล้วให้สำเร็จผล
โอเค ตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือ
นะครับดรเทมจะเจาะลึกเรื่องของการการงานนะครับของคนราศีมังกร ตลอดเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ โดยจะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ จะดีหรือจะชะลอฮะลองดู บันทึกเทปของดรเทมนี่นั่งลุ้นรอข่าวดีกันตลอดเวลาเลยนะฮะ
หรือไม่ก็โชคลาภที่เขาชอบล้อกัน
ฮะ
อาจารย์ผมว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์อ่า
ไพ่ใบนี้มาเป็นรอบที่สาม The Nine of of Swords ย้ำเตือนเลยนะครับขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นสามรอบเกี่ยวกับเรื่องตำรวจทหารที่ผมย้ำ
ครับ
ชาวราศีมังกรคุณคุณเตรียมตัวเลยผมมั่นใจมากว่าคุณจะได้ข่าวดีคุณจะได้
อย่างนี้แปลว่าต้องสู้จึงจะชนะใช่ไหม
ตำแหน่งคุณจะได้ในตามที่เกินคาดคิดว่าจะจะไม่ได้นะครับหรือคนที่กำลังรอหรือการวิ่งเต้นกันอยู่ผมมั่นใจเลยว่าคุณมีโอกาสจะได้สูงมากใช้คำนี้เลยเพราะว่าเราสับเราหลับตาสับไพ่ทุกครั้งกับไพ่ใบนี้ก็ยังมาย้ำอีก
อ๋อ ครับ ครับ
มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับผม เรื่องงานนี่จะเด่นมาก
แม่ รอใบไหนก็ได้ใบนั้นนะ
อ่ะไพ่ใบนี้ The Fool ความหมายคือสภาวะเหมือนคนที่ตกงานใช้คำคำนี้ผมไม่รู้ว่าคนที่ถามเนี่ยตกงานไหมแต่หมายถึงว่าการรองานการตกงานหรือทำอะไรบางอย่างสำหรับชาวราศีมังกรนะครับและที่สำคัญคือจะมีอาถ้าผมพูดถึงใบนี้ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องการลุยการสู้สไตล์ตำรวจทหารนะครับจะมีผู้ชายที่วางแผนเก่งหรืออาจจะตัวคุณเองหรือเป็นคนที่รู้จัก ที่จะนำพาหรือไม่คนที่เป็นหัวหน้าหรืออะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะมีคนคนนี้ช่วยแต่ถ้าคนที่ตกงานนะครับอาจจะมีผู้ชายคนนี้เป็นคนที่วางแผนจัดการให้ว่าเฮ้ยลองมาสมัครตรงนี้ไหม
ครับ อืมไปสมัครที่นั่นดิเออ
เออหรือว่าพี่รู้จักตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้และจะมีผู้หญิงที่มีอำนาจ
ครับ
The Empress จักรพรรดิจักรพรรดินีความหมายคือเป็นผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการหัวหน้าคุณที่เป็นผู้หญิงก็ได้รวมทั้ง แม่
อืม
อาจจะแม่คุณรู้จัก connection หรืออะไรบางอย่างที่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งตัวคุณเองสำหรับผู้หญิงราศีมังกร
ครับ
คุณอาจจะได้ตำแหน่งที่เป็นระดับแปดระดับเก้าระดับสิบหรืออะไรที่ระดับหัวหน้าก็เกิดขึ้นได้เร็วๆนี้
อ๋อ นะฮะถ้าลุ้นตำแหน่งหัวหน้านี่มีโอกาสเลย
และที่สำคัญ The Star ขึ้นแสดงว่าเรื่องงานคุณจะโดดเด่นมาก คุณจะทำงานออกมาแล้วเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับ หรือคนที่ตกงานก็มีโอกาสที่จะได้สูง เพราะว่าอาจจะเป็นที่จับตามองเฮ้ยเด็กคนนี้มันน่าสนใจ หรือคนนี้ดูน่าสนใจ
แปลว่าคุณจะโดดเด่นในเดือนนี้
ทุกอย่าง
เนาะฮะ
และเพราะไพ่ Justice มาอ่าถ้า Justice หมายถึงว่าความยุติธรรม แสดงว่ากับสิ่งที่คุณกำลังรอ หรือกับสิ่งที่คุณแข่งขันสมมุติว่าคะแนนมันออกมา คุณได้อันดับอันดับหนึ่งอ่ามา Justice อย่างแน่นอน แฟร์ๆคุณก็มีโอกาสที่จะได้สูงด้วยเช่นกัน
ก็แปลว่ารอบนี้คุณได้รับความยุติธรรมละ
แน่นอน ชาวราศีมังกร
นะใครจะฝากใครจะเส้นมายังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังได้อยู่ดี
ทุกๆอย่างนะ ชาวราศีมังกรถือว่า ไม่ว่าเรื่องเมื่อกี้เรื่องอ่า
อันนั้นเรื่องเงินอันนี้เรื่องงาน
เรื่องเรื่องเงินเรื่องเงินก็ดี แล้วพอมาเรื่องงานเรื่องงานนี่ผมย้ำนะ ผมพูดตามไพ่ไพ่อาชีพตำรวจทหารเนี่ยเด่นมาก ชาวราศีมังกรมันคือโดดเด่นในเรื่องนี้จริงๆ
อืม ครับ
แสดงว่าสำหรับคุณที่ถามว่าจะเริ่มงานใหม่ ผมบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสจะได้เริ่มงานใหม่นะ
ครับ
นะครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับคุณจะได้เริ่มงานใหม่ในปีใหม่
ขอแสดงความยินดีด้วยไม่ว่าคุณจะเลื่อนตำแหน่ง เริ่มงานใหม่ หรือยศอะไรที่คุณกำลังเลือกหรือกำลังรอ มีโอกาสจะได้สูงนะครับใช้คำนี้เลย
ครับ อืม ครับ
นะ
อ่าตอนนี้เมื่อกี้เห็นมีไพ่คนรักที่กำลังเครียด
อ่ะ
The Devil ก็ขึ้นด้วยนะถามเรื่องคนรักเผื่อให้คนราศีมังกรครับเจ้าของราศีประจำเดือน
อ่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับสำหรับตัวคุณเองให้นึกถึง ถ้ามีคนรักให้นึกถึงหน้าคนรักของของคุณนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นคนโสด ให้ไพ่เป็นคนบอกว่าคุณจะมีใครเข้ามาหรืออะไรไหมให้ไพ่เป็นคนบอกแล้วกันนะครับ
อืม
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
หน้าหน้าหนาวแล้วนะไม่รู้จะนอนหนาวคนเดียวหรือเปล่าอ่านะครับดูกันดูกัน
อ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีมังกรต้อนรับปีใหม่สองห้าหกจะเป็นยังไงบ้าง
นะครับดรเทมจะเลือกทั้งหมดเจ็ดใบนะครับขึ้นมาเพื่อเจาะลึกในเรื่องความรักนะครับของคนราศีมังกรประจำเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอ้โหไม่ยอมไปไหนกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
ไพ่มันก็ย้ำจริงนะอาจารย์
อืมย้ำนี่แปลว่าดีใช่ไหม
ไม่ดีดีครับ
โอ้ยตายต้องขออภัย
เพราะไพ่ไพ่ใบเดิมมันขึ้น
ครับ
พอไพ่ใบเดิม The Devil ขึ้นตอนนั้นที่เราพูดถึงว่าปัญหา
รักซ้อน
จำได้ไหมอาจารย์ ปัญหาถ้าเราพูดถึงคนรักให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอบายมุขอะไรต่างๆที่ผมพูดอ่ะ
เพราะอันเนี้ยอันนี้เราถามเรื่องความรักแล้วใบนี้มันมาอีกแปลว่ามันต้องเป็นเรื่อง
มันก็มาอีกแสดงว่ามันแสดงว่าอาจจะแบบว่าสำหรับบางคู่แล้วกัน
เรื่องนี้แล้วนะ
อันนี้ผมผมทำนายรวมสำหรับบางคู่
ครับ
ปัญหาเรื่องความรักช่วงอาจจะชวนไปเที่ยวช่วงปีใหม่ หรืออาจจะไปเที่ยวที่อโคจรหรืออะไรก็อาจจะได้เจอแบบรักซ้อนคนมาชอบอ่ะคุณอาจจะมีเสน่ห์โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม ใบนี้อาจจะโดนมอมเมาได้ด้วยนะ
ทำให้มันเกิดปัญหา อ่าใช่
อ๋อ
หมายถึงนะ The Devil ผมผม
จะไปกินเครื่องดื่มใครต้องระวังนะครับ
ต้องพูดตามไพ่หมายถึงว่าสารยาเสพติดก็เกิดขึ้นได้
อืม
อบายมุขเหล้าสุราบุหรี่ครบนี่คือเรื่องนี้ให้ระวังปัญหาในเรื่องของคนรักในลักษณะนี้ด้วยอาจจะเมาไม้ เกินขนาดหรืออะไรบางอย่างอ่า
โดนเขามอมอย่างนี้อ่าอันนี้มีโอกาสเสียหาย
หรือไม่ตัวคุณเองอ่ะก็ระวังคุณอาจจะไปเที่ยวเต็มที่ hang out เต็มที่ทำให้เสียสุขภาพมีปัญหากับคนรักได้ไม่กลับบ้านกลับช่องกลายเป็นปัญหาก็เกิดขึ้นได้
อ่า อ่าอันนั้นก็เป็นไปได้
นะครับก็ให้ระวังนิดหนึ่งละกันแล้วก็เรื่องการโดนแทงข้างหลัง ให้ระวังเรื่องการแบบมีปัญหาหรือการโดนหลอกก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่าน
สำหรับความรักนะคนรักโดนหลอก
คนรักนะ
คนรักหลอกลวง
แล้วที่สำคัญก็คืออ่าช่วงนี้การเงินอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่คุณถึงคิดเรื่องการเงินไงมันเป็นช่วงที่แบบ
เออแหมก็ ก็เรื่องนี้เนาะเรื่องนี้มันช่วงช่วงใช้อ่ะ
ช่วงใช้ด้วยมันทำให้เราจะต้องคิดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สำหรับคนรักนะ
ครับ ครับ
คุณอาจจะมีการเดินทางตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือทำอะไรมาตั้งแต่สองคนขึ้นไปตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะใช้คำนี้แล้วก็ที่สำคัญคือคำว่าไพ่ต่างชาติต่างประเทศอาจารย์มันมาอีกแล้ว
อาจจะได้คู่ต่างชาติเปล่า
ใช่สำหรับบางท่านนะเกี่ยวกับคนรักต่างชาติหรือชาวต่างชาติอาจจะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนโสดหรือคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็เรื่องราวของชาวต่างชาติคนนี้นี่แหละอาจจะต้องมีเรื่องคิดเรื่องทำหรือไม่ก็เดินทางไปต่างประเทศเกิดขึ้นได้
อืม อืม
ใช้คำนี้นะครับ แล้วก็เรื่องงานของคุณคนรักคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานหรือทำงานอะไรบางอย่างช่วงเดือนมกราก็เกิดขึ้นได้นะและสุดท้าย The World สำหรับบางคู่ The World เนี่ยความหมายถ้าเกี่ยวกับเรื่องคนรัก จะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจโดยไม่ต้องมีพิธีรีตองจะเข้าใจคำว่ารักแท้แสดงว่า คุณอาจจะเจอปัญหาและอาจจะเข้าใจกันมากขึ้น
อ๋อว่าจบสวยนะ คือบางทีบางทีคนเราไม่มีปัญหาเลยรักกันอยู่ก็ไม่รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน
แสดงว่า อ่า อืม
แต่พอมีปัญหาเข้ามาเลยทำให้รู้ว่า จริงๆแล้วเรารักกันมาก
ถูก
อืม
ถูกอันนี้คือบางครั้งเนี่ยปัญหาที่เราเจอมันทำให้เราต้องคิดต้องเคียงคิดต้องแก้
เขาเขาเรียกว่าเวลามาทดสอบ
ถูกต้องครับอาจารย์
ใช่ไหม อ่ามีเหตุการณ์มาทดสอบมารไม่มีบารมีไม่เกิดอ๋อนะฮะครับ
ถูกต้องครับ อ่ะทีนี้มา
อ่าครบถ้วนแล้วสำหรับราศีมังกรนะครับ ก็ไปต่อราศีกุมเลยนะฮะ
ราศีกุมนะครับ
นะครับ
ก็ติดตามกันได้เนาะอาจารย์
นะตอนนี้ถ้าเกิดคำถามต่างๆที่ถามมานะฮะแล้วท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยบอกเอ๊ะตั้งคำถามกันไม่ตรงใจฉันเลยทำยังไงดี
หรือเจาะลึกในสิ่งต่าง
เจาะลึกได้ไหมอ่าก็ติดต่อมาที่ Dr Thames นะครับพิมพ์คำว่า Dr Thames Tarot card ได้ทุกช่องทางของสื่อโซเชียลมีเดียเลยนะครับก็จะพบ Dr Thames เลยนะครับเราก็จะมีวิธีการดูดวงหลายรูปแบบมากไม่ว่าดวงรายวันดวงรายสัปดาห์ นะครับเราก็จะดูส่วนตัวเจาะลึกกันไปแต่ละคำถามนะครับได้เลยนะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นนี้แล้วครับ
โอเค